สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรารวบรวมตอนพิเศษกับเกมสร้างเมืองที่ดีที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในเกมเหล่านี้ คุณจะได้สร้างหมู่บ้านยุคกลาง เมืองใหญ่แห่งอนาคต อาณานิคม หรือแม้แต่สถานีอวกาศ มีทั้งแบบเกมคลาสสิกและแบบใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใครที่จะพลิกโฉมแนวเกมประเภทนี้อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเราจะผ่อนคลายไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นด้วย Memoriapolis หากคุณชื่นชอบปริศนาสร้างเมืองและบรรยากาศแบบ Neo Now Memoriapolis จะเป็นการเปิดเผยที่แท้จริง มันเป็นการผสมผสานที่แปลกใหม่ระหว่างกลยุทธ์การสร้างเมืองและเกมนักสืบ ที่คุณต้องสร้างเมืองขึ้นใหม่จากความทรงจำที่แตกสลายของผู้อยู่อาศัย แทนที่จะสร้างแบบเดิมๆ คุณจะได้สร้างถนน ชุมชน และเขตทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยการวิเคราะห์ความทรงจำและคลี่คลายปม เหตุการณ์ลึกลับจากอดีต อาคารทุกหลังในที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงโครงสร้างที่ใช้งานได้จริงเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของเมืองที่รอการบูรณะอีกด้วย Memoriapolis ไม่ใช่แค่เกมไขปริศนาเท่านั้น แต่ยังมอบประสบการณ์ที่ล้ำลึก และขับเคลื่อนด้วยการเล่าเรื่อง ซึ่งทุกการตัดสินใจล้วนส่งผลต่อการพัฒนาเมือง เตรียมพบกับความขัดแย้งทางศีลธรรม การพลิกผันของเรื่องราวที่ไม่คาดคิด และหลากหลายวิธีในการเล่นเกม Foundation สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสุนทรียศาสตร์ยุคกลาง และกลไกการสร้างเมืองที่ซับซ้อน Foundation เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแตกต่างจากเกมสร้างเมืองส่วนใหญ่ เกมนี้ไม่ได้พึ่งพาแบบตารางตายตัว หรือการจัดวางแบบ Tile Base เมืองของคุณจะเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ถนนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเดิน อาคารต่างๆ ถูกสร้างขึ้นเป็นเขตต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ และเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่แท้จริงของชุมชน ไม่มีโครงสร้างที่น่าเบื่อและซ้ำซากจำเจ ในเกมนี้ ปราสาท หมู่บ้าน และตลาดทุกแห่งดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยระบบการสร้างแบบ modular Foundation เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ต้องการแค่การสร้างเมืองเท่านั้น แต่ต้องการสร้างโลกยุคกลางทั้งหมดตั้งแต่ต้น Timberborn หากคุณคิดว่าเกมที่สร้างเมืองและส่วนใหญ่เป็นเกมที่ให้มนุษย์สร้างมากเกินไป Timberborn นำเสนอสิ่งที่แปลกใหม่และน่าสนใจณที่แห่งนี้ เกมนี้เราจะใช้ตัว Beaver ใช่ครับ Beaver ผู้ชาญฉลาดได้ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลาง สร้างอารยธรรมของตนเองในโลกหลังยุคมนุษย์ และน้ำคือทรัพยากรสำคัญ คุณต้องสร้างเขื่อน ควบคุมแม่น้ำ และพัฒนาระบบชลประทานเพื่อให้เมืองของคุณเจริญรุ่งเรือง Timberborn โดดเด่นไม่เพียงเพราะแนวคิดที่แปลกใหม่ แต่ยังรวมถึงกลไกที่ล้ำสมัยอีกด้วย แทนที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างแบบเดิมๆ คุณสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างหลายชั้น โดยใช้ไม้และวิศวกรรมที่ใช้พลังงานน้ำสำหรับสร้างเมืองนี่ เกมนี้ผสมผสานการเอาชีวิตรอด การจัดการสิ่งแวดล้อม และการวางแผนเชิงกลยุทธ์เข้าด้วยกัน เป็นประสบการณ์การสร้างเมืองที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง Against the Storm เกมสร้างเมืองมักไม่ค่อยมีจังหวะที่รวดเร็ว แต่ Against the Storm ได้ท้าทายกรอบความคิดเดิมๆนี้ แทนที่จะสร้างเมืองในสภาพที่สงบสุข คุณต้องสร้างถิ่นฐานในโลกที่เต็มไปด้วยพายุที่โหมกระหน่ำ และสภาพอากาศที่เลวร้าย คุณจะได้เป็นผู้นำการสำรวจ สร้างถิ่นฐานชั่วคราว และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเล่นแต่ละครั้งให้ความรู้สึกพิเศษเฉพาะตัว ด้วยการกระจายทรัพยากรแบบสุ่ม รูปแบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และผลที่ตามมาระหว่างการเล่นแต่ละครั้ง แทนที่จะบริหารเมืองขนาดใหญ่เพียงเมืองเดียว คุณจะพัฒนาเครือข่ายถิ่นฐานที่เชื่อมต่อถึงกัน เปิดเผยความลับของโลกอันมืดมนและคาดเดาไม่ได้นี้ Kingdoms Reborn ในเกม Kingdoms Reborn คุณไม่ได้แค่สร้างนิคมเท่านั้น แต่คุณยังได้บริหารจัดการเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และความสัมพันธ์ทางการทูตอีกด้วย เกมนี้นำเสนอโลกเปิดที่สร้างขึ้นอย่างเป็นระบบ ซึ่งคุณจะได้เผชิญหน้ากับอารยธรรมอื่น ๆ ค้าขาย หรือแม้แต่แข่งขันแย่งชิงทรัพยากร หนึ่งในกลไกที่โดดเด่นของเกมคือ ระบบการ์ด ซึ่งเพิ่มองค์ประกอบของความคาดเดาไม่ได้ให้กับการสร้างเมือง แทนที่จะใช้การอัปเกรดแบบเดิมๆ และแผนผังการวิจัย คุณจะจั่วการ์ดสร้างและอัปเกรดที่ต้องใช้อย่างชาญฉลาด ซึ่งจะทำให้การเล่นแต่ละครั้งมีความพิเศษเฉพาะตัว และบังคับให้คุณต้องปรับเปลี่ยนการพัฒนาอาณาจักรของคุณอย่างสร้างสรรค์ Ostriv เกมที่ไม่เหมือนใครนี้ ให้คุณสร้างชุมชนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยูเครนในศตวรรษที่ สิบแปด ผู้พัฒนาได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่ามีความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ หมายความว่าอาคารทุกหลัง กลไก และแม้แต่ชีวิตประจำวันของชาวบ้านของคุณจะให้ความรู้สึกสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใน Ostriv คุณไม่สามารถวางอาคารแล้วรอให้เมืองของคุณเติบโตได้ คุณต้องคำนึงถึงฤดูกาล โต้ตอบกับชาวบ้าน จัดการการค้าขาย และแม้แต่ดูแลขวัญกำลังใจของผู้คน เกมนี้โดดเด่นด้วยจังหวะที่ผ่อนคลาย สไตล์ภาพที่สวยงาม และความสมจริงระดับสูง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งผู้ที่รักประวัติศาสตร์ และผู้ที่ชื่นชอบการสร้างเมือง Cities Skylines สอง เกมสร้างเมืองที่โดดเด่นที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมา ในที่สุดก็มีภาคต่อแล้ว Cities Skylines สอง ต่อยอดทุกสิ่งที่ทำให้เกมภาคแรกยอดเยี่ยม ทำให้เมืองต่างๆ มีรายละเอียดสมจริง และบริหารจัดการได้ง่ายยิ่งขึ้น พลเมืองทุกคนมีกิจวัตรประจำวัน งาน เส้นทางการเดินทาง และความต้องการส่วนตัว ทำให้มหานครของคุณกลายเป็นโลกที่มีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการจำลองการขนส่ง และโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ปัญหาการจราจรติดขัดในปัจจุบันเกิดขึ้นได้อย่างสมจริงมากขึ้น การจัดการระบบขนส่งสาธารณะมีความลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตในเมือง Cities Skylines สอง เป็นเกมที่ต้องเล่นสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบการวางผังเมืองเชิงลึก และการจัดการเมืองที่ซับซ้อน Becastled นำเสนอความแปลกใหม่ให้กับการสร้างเมืองด้วยการนำเสนอภัยคุกคามที่แฝงอยู่เสมอ นั่นคือการรุกรานยามค่ำคืนจากกองกำลังฝ่ายมืด ในระหว่างวันคุณจะต้องว่าพัฒนาชุมชน รวบรวมทรัพยากร และเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำแพง แต่เมื่อพลบค่ำคุณต้องปกป้องเมืองของคุณจากศัตรูที่เข้ามาโจมตี แม้จะมีรูปแบบภาพที่เรียบง่าย แต่เกมนี้ก็มีกลไกที่ล้ำลึกในด้านเศรษฐกิจ โลจิสติกส์ และการวางแผนป้องกัน ถือเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกมสร้างเมืองแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณชอบการผสมผสานระหว่างการก่อสร้างและการเอาชีวิตรอด SteamWorld Build ผสมผสานการสร้างเมืองแบบคลาสสิกที่เป็นการทำเหมืองใต้ดิน สร้างรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนใครและน่าดึงดูด คุณไม่เพียงแต่ต้องรับผิดชอบในการสร้างเมืองที่เจริญรุ่งเรืองบนพื้นผิวโลกเท่านั้น แต่ยังต้องส่งนักขุดไปยังใต้ดิน เพื่อขุดทรัพยากรและค้นพบเทคโนโลยีโบราณอีกด้วย การจัดการแรงงาน การควบคุมการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ และการจัดหาวัสดุจากการขุดให้กับเมืองของคุณ คือกุญแจสู่ความสำเร็จ เกมนี้มีสไตล์ภาพที่น่าดึงดูดใจ ผสมผสานองค์ประกอบของ Wild West เข้ากับสุนทรียศาสตร์แบบสตีมพัง ด้วยกลไกที่ใช้งานง่ายแต่ล้ำลึก SteamWorld Build นำเสนอมุมมองใหม่ของเกมแนวสร้างเมือง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นที่มองหาอะไรที่แตกต่าง New Cycle หากคุณชื่นชอบฉากหลังจากเกิดหายนะของโลก New Cycle มอบประสบการณ์การสร้างเมืองที่ไม่เหมือนใครในโลกที่กำลังฟื้นตัว จากภัยพิบัติระดับโลก คุณจะได้รับมอบหมายให้สร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้น จัดการทรัพยากรที่หายาก ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และตัดสินใจที่ยากลำบากเพื่อให้แน่ใจว่า ผู้คนของคุณจะอยู่รอด กุญแจสำคัญของ New Cycle คือการสร้างสมดุลระหว่างความก้าวหน้าและการเอาชีวิตรอด ระบบเศรษฐกิจของเกม ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ทุกการกระทำมีผลกระทบระยะยาว การจัดการทรัพยากรที่ผิดพลาด หรือการจัดลำดับความสำคัญของอาคาร ที่ไม่ถูกต้องอาจนำไปสู่หายนะได้ หากคุณชอบเกมสร้างเมืองที่มีองค์ประกอบการเอาชีวิตรอดที่แข็งแกร่ง เกมนี้คุ้มค่าแก่การลองเล่น Settlement Survival ได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากจากเกม Banished โดยนำสูตรการสร้างเมืองเอาชีวิตรอดแบบคลาสสิก มาเพิ่มความลึกและความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น คุณจะบริหารชุมชนขนาดเล็ก รวบรวมทรัพยากรเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และมอบความสุขให้กับพลเมืองของคุณ สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างคือระบบการค้าขายที่หลากหลาย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และการตั้งค่าความยากที่ปรับแต่งได้ คุณสามารถปรับแต่งประสบการณ์ของคุณ ให้เป็นเกมสร้างเมืองที่ผ่อนคลายหรือเกมเอาชีวิตรอดสุดโหด ไม่ว่าคุณต้องการขยายหมู่บ้านอันเงียบสงบอย่างระมัดระวัง หรือทดสอบทักษะของคุณในโลกที่โหดร้ายและโหดร้าย Settlement Survival มอบประสบการณ์ที่คุ้มค่า Ixion ไม่ใช่แค่เกมสร้างเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นมหากาพย์ไซไฟ คุณจะควบคุมสถานีอวกาศขนาดมหึมา ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติหลังจากการทำลายล้างโลก ภารกิจของคุณคือการจัดการทรัพยากร ขยายฐาน สำรวจอวกาศ และรักษาชีวิตลูกเรือของคุณให้รอดขณะที่คุณค้นหาบ้านใหม่ ทุกการตัดสินใจของคุณสามารถกำหนดได้ว่าสถานีอวกาศจะอยู่รอดหรือล่มสลาย ภาพอันน่าทึ่งของเกมประกอบ ด้วยฉากหลังจักรวาลอันน่าตื่นตา และโมดูลอวกาศที่อัดแน่นไปด้วยรายละเอียด สร้างบรรยากาศที่ดื่มด่ำ เมื่อประสานเข้ากับเรื่องราวที่น่าติดตาม และเพลงประกอบที่ไพเราะจับใจ Ixion จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบกลยุทธ์เชิงลึก พร้อมเนื้อเรื่องที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ มาสร้างสวนสัตว์กันเถอะ จะเป็นอย่างไร ถ้าเกมจำลองการสร้างเมืองไม่ได้เน้นแค่การสร้างเมือง แต่เน้นการสร้างสวนสัตว์ที่ดีที่สุด Let's Build a Zoo นำเสนอสิ่งนั้นอย่างแท้จริง ด้วยการผสมผสานการจัดการ เศรษฐกิจ และแม้แต่การทดลองทางพันธุกรรม คุณไม่ได้แค่สร้างสวนสัตว์ แต่คุณสร้างศูนย์กลางทางวิทยาศาสตร์ ที่คุณสามารถผสม ดี เอ็น เอ ของสัตว์ เพื่อสร้างสัตว์ลูกผสมที่แปลกประหลาด เช่น ยีราฟกระต่าย หรือช้างจิ้งจอก คุณจะต้องดูแลสวัสดิภาพของสัตว์ จ้างพนักงาน ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ และดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ถ้าคุณชอบวิธีที่มืดมนกว่านั้น คุณสามารถค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย และบริหารสวนสัตว์แห่งความสยองขวัญได้ ด้วยสไตล์ pixel art ที่มีเสน่ห์และตัวเลือกทางศีลธรรมมากมายอย่างน่าประหลาดใจ Let's Build a Zoo จึงเป็นเกมแนวนี้ที่สนุกสนานและแหวกแนว